ายเอาซ้ายขวาซ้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 ายเฮ้ยพูดแล้วดิ
เอาซ้ายขวาซ้าย
เอา
ซ้ายขวาซ้ายเอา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 
ซ้ายขวาซ้ายเอาซ้ายขวาซ้ายเอาอันนี้เวียนที่กับคุณพ่อแล้วค่ะ ไอ้ซ้ายขวาซ้ายเอาไอ้ไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
อุ้ยเมื่อกี้มาเห็นเปล่า
อะไร
ตัวเงินตัวทองอ่ะ
อืม
อยู่ดีมันผุดขึ้นมาแล้วมันก็ลงไปเลยอ่ะ
เอ้ยจะไปสวนดอกไม้ไหมเหรอ
ไม่ใช่
ตรงนู้นอ่ะ
ก็ว่ายถอยหลังสิ ไอ้ปั่นถอยหลังนี่เอาถอยหลังไปฝั่งนี้พระอาทิตย์จะได้ไม่เข้าตา
โอเค
เอากลับเรือกลับเรือ โอเคอ้าวถอยหลัง
เฮ้ยไปดูในนั้นก่อน
ไม่ต้องดูแล้ว
ก็ได้เผื่อจะมีตัวเงินตัวทองอยู่ อ่ะถอยหลัง ไปเดินหน้าเลย
เดินหน้าก็ร้อนสิทำไมไม่ถอยหลังไปตลอดอ่ะ
ถอยหลังมันมองไม่เห็น ถ้าถอยหลังป๊าดูแล้วบังคับไปตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
อืม โอเค
เฮ้ย